เนี่ยเราไถเปิดหน้าดินแล้วครับเราต้องใช้รุ่นนี้เราใช้ความลึก ปกติเราจะต้องตีใช่ไหมทีนี้เราจะเปิดหน้าดินให้ลึกจะใช้แกล้งข้าวใหม่คือจะใช้ตีให้ลึก ไถให้ลึกแล้วดูว่าข้าวจะสมบูรณ์ขนาดไหน รุ่นแรกเราใช้ตีอย่างเดียวมันก็โอเคแล้วผลผลิตได้โอเคแต่เนี้ยรุ่นนี้ลองใหม่คือจะไถให้ลึกก่อนตากดินไว้หนึ่งวัน แล้วก็สูบน้ำใส่แล้วจะแปลอีกทีแปลแปลแปลครั้งหนึ่งก่อนถึงสูบน้ำใส่แล้วเราสามารถดำได้เลย คือเราจะลงใหม่เราจะไม่ตีไม่อะไรทั้งสิ้นจะไม่ย่ำจะไม่ลูบอะไรคือแปลอีกรวงหนึ่งสูบน้ำใส่แล้วจะดำตามเลย เนี่ยคือจะทดลองแปลงนี้ใหม่ คือจะแกล้งข้าวรุ่นนี้ใหม่ ว่าจะสมสมบูรณ์ขนาดไหน เนี่ยเราใช้ความลึกเนี่ย ในช่วงยี่สิบเซน ที่เขาไม่ไถกันเพราะอะไรเขากลัวพื้นนาเสียแต่เราต้องการพลิกหน้าดินใหม่ เราจะให้ข้าวงามขึ้นอีกจะใช้ปุ๋ยให้น้อยลงจะใช้ยาให้น้อยลงขึ้นไปอีก คือเราจะตากหน้าดินคือฆ่าเชื้อโรคฆ่าอะไรตากในดินสักวันหนึ่งเพราะหน้าเนี่ยอากาศแดดแดดร้อนจัดยังไงวันเดียวก็ ใช้ได้แล้วแห้งแล้วดินก็แห้งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สูบน้ำใส่ได้เลย